จากความเดือดร้อนของประชาชนในพื้นที่ภาคกลางของประเทศโดยเฉพาะอย่างยิ่งจังหวัดอ่างทองที่ประสบอุทกภัยจนไม่สามารถกลับไปประกอบอาชีพในที่ดินของตนได้ นำมาสู่การจัดตั้งโครงการฟาร์มตัวอย่างตามแนวพระราชดำริบ้านยางกลางในพื้นที่หมู่ที่สามตำบลศรีบัวทองอำเภอแสวงหาจังหวัดอ่างทองขึ้นซึ่งเริ่มดำเนินการมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ เนื้อที่กว่า หนึ่งพันห้าร้อย ไร่ สองงาน หกสิบแปด ตารางวาที่แห่งนี้ถูกใช้เป็นสถานฝึกอาชีพให้กับราษฎรด้านการเกษตรอย่างครบวงจรในลักษณะเกษตรอินทรีย์ทางด้านการเกษตรโดยปลูกพืชผักพืชสวนชนิดต่างๆด้านประมงและด้านปศุสัตว์เช่นการเลี้ยงสุกรพันธุ์จีนหัวสุกรพันธุ์ดีที่นิยมนำเนื้อมาทำเป็นแฮมนอกจากนี้ยังมีหมูลูกผสมและการเลี้ยงแพะนมโดยประชาชนสามารถเลือกหาซื้อผลิตผลจากฟาร์มได้ในราคาถูกโดยไม่เน้นผลกำไร ตามพระราชกระแสรับสั่งขาดทุนของฉันคือกำไรของแผ่นดิน ค่ะสำหรับด้านหลังที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้นะคะก็ถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ส่วนหนึ่งที่เกิดขึ้นจากโครงการนี้ค่ะเป็นเห็ดสองสายพันธุ์ด้วยกันนะคะก็คือเห็ดนางฟ้าภูฐานและเห็ดนางรมฮังการีซึ่งในทุกๆวันชาวบ้านก็จะมาเก็บเห็ดนะคะแล้วก็จะนำไปจัดจำหน่ายให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ค่ะ พื้นที่ทั้งหมดหากแบ่งเฉพาะส่วนของการจ้างแรงงานราษฎรที่ทำงานในฟาร์มจะมีเนื้อที่ประมาณ เจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ด ไร่โดยมีทั้งแรงงานในพื้นที่และจังหวัดใกล้เคียงซึ่งส่วนใหญ่เป็นชาวบ้านที่ได้รับความเดือดร้อนจากอุทกภัย
ก็เพื่อจุดประสงค์หลักๆเลยก็คือจ้างงานนะครับ จ้างแรงงานในพื้นที่เพื่อเพราะว่า ในเขตพื้นที่เขตนี้จะเป็นเขตที่มี น้ำท่วมนะครับ ผลผลิตผลิตภัณฑ์ของโครงการนะครับ เราก็จะมีการนำออกจำหน่ายเพื่อสร้างรายได้นะครับ ให้กับโครงการก็จะแบ่งเป็นส่วนๆไปนะครับ ส่วนหลัก หลักๆเลยก็คือเราเรามีร้านค้าอยู่ที่ตลาดอตกนะครับ เราก็จะส่งไป จำหน่ายที่โน่นส่วนหนึ่งส่วนหนึ่งเราก็จะมีตลาดนะครับ ในพื้นที่ของจังหวัดอ่างทองเองนะครับ หลายจุดนะครับ ในส่วนราชการแล้วก็ใน ชุมชนนะครับ ชุมชนก็จะเข้า เข้ามารับซื้อภายในโครงการเลยครับ
นอกจากนี้ยังมีศูนย์ศิลปาชีพอาทิงานเซรามิกเครื่องใช้บนโต๊ะอาหารแต่งแต้มลวดลายดอกไม้ในพระนามงานประดิษฐ์หัวโขนงานทอผ้าไหมยกทองสำหรับใช้เป็นเครื่องแต่งกายโขนและงานปักผ้าซึ่งตามปกติแล้วการเข้าไปเรียนหรือฝึกอบรมผู้เรียนจะต้องเสียค่าใช้จ่ายหากแต่สำหรับฟาร์มตัวอย่างตามแนวพระราชดำริแห่งนี้ไม่เพียงประชาชนจะไม่ต้องเสียเงินแต่พวกเขากลับได้รับเงินและความรู้ติดตัวไปด้วย
หน้าหลักนี่เป็นประเภทดอกไม้นะดอกไม้ก็เป็นดอกไม้ในพระนามนะฮะดอกไม้เป็นในพระนามที่ เป็นชื่อของพระนามของพระองค์ท่านนะครับอาทิเช่น ดอกบัวควีนสิริกิติ์นะครับ ดอกกุหลาบควีนสิริกิติ์นะครับดอกทิวลิปคิงภูมิพลนะฮะตรงนี้ก็เป็นดอกไม้ในพระนามทั้งสิ้นเลยนะที่เรานำมาเขียนลายใต้เครือกนะฮะตรงนี้ครับ
อยู่ตรงนี้มาเก้าปีแล้วค่ะ
เก้าปีแล้วนะคะตอนนี้มีชาวบ้านที่มาเรียนกับเรานี่สักประมาณกี่คน
ค่ะ ยี่สิบคนค่ะ มีขั้นตอนการกวักการเกลียว เป็นขั้นตอนพื้นฐานไปค่ะ จนไปสำเร็จถึงการทอ ประมาณอาทิตย์หนึ่งทุกคนก็สามารถทำได้ ก็คือว่าถ้าใคร อยากจะเข้ามาเรียนรู้ก็เต็มใจจะสอนค่ะ เพราะว่าผ้าชิ้นหนึ่งก็มีมูลค่ามาก แล้วก็สำคัญมากค่ะ เพราะว่าที่ถ้าเข้ามาพวกเราก็ทุกคนพร้อมใจที่จะสอนค่ะ
จากวันแรกที่ก่อตั้งฟาร์มตัวอย่างบ้านยางกลางจวบจนวันนี้บนพื้นที่แห่งน้ำพระราชหฤทัยอันกว้างใหญ่ไพศาล บัดนี้กลับอุดมสมบูรณ์เขียวขจีไปด้วยพืชผลทางการเกษตร นับเป็นอีกตัวอย่างแห่งความสำเร็จในการพัฒนาพื้นที่ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อให้ประชาชนได้นำไปใช้ในการดำเนินชีวิตให้บังเกิดความมั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืนสืบไป ปวีณา ปทุมานนท์รายงาน